สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ตอนนี้ตีก็อยู่ที่โคราชเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือว่านครราชสีมานะคะ ตอนนี้ตีอยู่แถวอนุสาวรีย์ ย่าโมหรือว่าท้าวสุรนารีนะคะ เป็นจุดที่กำลังจะมีงานตอนเย็นเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้เพื่อนกำลังเตรียมงาน โดยเจ้าหน้าที่เพื่อนเรียกว่าอะไร เจ้าหน้าที่มาจากหลายหน่วยงานนะคะ หลายหน่วยงาน โดยเฉพาะหน่วยงานที่อยู่โคราชนี่นะคะ พี่ๆทุกท่าน เพื่อนว่าเจ้าหน้าที่มาจากอสนะคะ อสนี่มาจากย่อมาจากอะไรอาสาสมัคร รักษาดินแดนหรือว่าอาสาสมัคร คือความหมายว่าอะไรตีก็สงสัยนะ เนาะก็ หลายคนก็ตามความคิดของตีคือ จินตนาการไปทั่วแล้วค่ะพี่ๆอาสาสมัครหรือว่าแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เก็บขยงขยะต่างหากอีกนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน เขาเรียกว่าอาสาสมัครเหมือนกันนะคะนั่นแหละค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังปูพรมนะคะปูพรมซึ่ง ตี ถ่ายนี้ตีได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะนั่นแหละค่ะตีก็ได้ขออนุญาตซึ่งมีผู้เข้ามาร่วมงานในวันนี้คือว่ามาช่วยกันก็แล้วกันเนาะร่วมไม้ร่วมมือกันคนละไม้ละมือคนเก็บขยะก็เก็บขยะไปนะคะคนปูพรมก็ปูพรมไปผู้อ่าเขาเรียกว่ามีหน่วยงานแบบอ่า เกี่ยวกับโรงพยาบาลเพิ่นเรียกว่าอะไร อ่า หน่วยกู้ชีพก็แล้วกันเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะก็มาผู้แจกข้าวแจกของแจกอาหงอาหารแจกน้ำแจกโอ้ยหลายอย่างค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านตั้งแต่เริ่มตีมาที่นี่เข้ามานี่ประมาณบ่ายสองนะคะบ่ายสองครึ่งแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยงานแล้วก็นางรำที่เกียมมานะคะแล้วก็ผู้ที่จะมาเดินขบวน ในวันนี้นะคะก็จะมีแห่เพื่อเรียกว่าแห่ แห่ขบวนด้วยนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านซึ่งจะมาจาก แต่ละหน่วยงานหรือแต่ละอำเภอนะคะ นั่นแหละค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็รอรอดูกันไปเรื่อยๆนะคะตีเองก็จินตนาการไม่ถูกเนาะซึ่งวันนี้นะคะภาพที่ตีจะมานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านรู้ไหมเนี่ยค่ะภาพนี้นะคะภาพนี้ตีคิดว่าเพิ่นจะเดินกายนะ อันนี้ตีคิดว่าเพิ่นจะเดินผ่านนะไม่เลยค่ะเพิ่นจะไม่เดินผ่านเลยค่ะสิ่งที่ตีไม่คาดคิดคืออะไรรู้ไหมคะ ซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่เนาะเจ้าหน้าที่น่าจะดูจากการแต่งกายเสื้อผ้านะคะก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหน่วยงานราชการใดราชการหนึ่งก็แล้วกันนะคะตีเองก็ไม่รู้เพิ่นใส่ผ้าปกหน้าปกตาทั้งหมดนะคะนั่นแหละค่ะแล้วก็จะมีป้ายแขวนคอเห็นไหมตีคิดว่าเพิ่นจะเดินผ่านนะไปหาคนมาเก็บนะคือความคิดนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านนั่งคิดอยู่ซึ่งอ่า เนี่ยดูค่ะเพื่อนทำตีไม่คิดไม่แบบคิด คิดไม่ถึงเลยนะว่าเพื่อนจะทำแบบนี้นะคะพี่ๆทุกท่านนี่ค่ะ ตีคิดไม่ถึงเลยว่าเพื่อนจะทำแบบนี้คือเพื่อนคือเพื่อนเก็บอะทุกคนคือเพื่อนเก็บเป็นน้ำที่อ่า อ่านักแบบว่านักท่องเที่ยวไหมก็ไม่ว่าจะเป็นก็เป็นผู้ที่เข้ามาร่วมในงานนี้แหละมา ไปเอาน้ำมากินเนาะคือจะเป็นน้ำหวานนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วเขาทำหล่นมือนะคะเขาทำหล่นมือแล้วมันแตกเขาก็เจ็บแต่พ่วยไปไปทิ้งถังขยะและสิ่งที่เหลือคือน้ำแข็งกับน้ำหวานที่หล่นลงตรงนี้ที่มันแตกนะคะและทีนี้หลังจากเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้เพิ่นเดินมาเพิ่นมาเห็นเพิ่นหยุดจึ๊กนะคะ หยุดจึ๊กแล้วสิ่งที่ตีคาดไม่คิดไม่ถึงคือเพิ่นเอาทิชชู่นะคะมาจุบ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 คือทำความสะอาดด้วยตัวเองคือตัวเองเดินมาเจอคือตัวเองทำนะคะทุกคนคือไม่ได้ไปเรียกเจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดนะคะทุกคนที่เพิ่นจับถุงดูถุงยางล้อเนี่ยคือเพิ่นไม่ไปเรียกเลยนะ คือเพิ่นทำเองเลยค่ะเพิ่นลงมือเองเลยค่ะสิ่งที่ตีคาดคิดไม่ถึงคือสิ่งนี้แหละค่ะทุกคนยอมรับยอมใจพี่น้ำใจงามมากๆนะคะน้ำใจงามมากโดยไม่แบบเออไม่ต้องนิ่งใครฉันทำเองไม่ต้องไปบอกใครฉันทำเองเงี้ยค่ะทุกคนเนาะยอมรับน้ำใจเลยตีบอกเลยว่าตียกโป้ให้เลยนะคะยกโป้ให้เลยนะคะทุกคนโอ้สุดยอดน้ำใจพี่เขามากๆดูค่ะช่วยกันทำความสะอาดนะเอาทิชชู่จุบจุบจุบน้ำที่เหลือนะคะทุกคนที่เป็นน้ำอยู่นะคะเนาะในหลักตอนนี้ขบวนพาเหรดเพื่อนก็เริ่มจะอ่าเพื่อนเรียกว่างานก็ใกล้จะเริ่มแล้วเนาะนั่นแหละค่ะแถวนี้เพื่อนจะปูพรมเพื่อให้ นางรำนะคะเพื่อให้นางรำจะได้มารำถวายย่าโมตอนเย็นเนาะ
ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ตั้งแต่เวลาสิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไปหมายความว่าทุกท่านที่เข้ามายังสถานที่แห่งนี้จะต้องลงทะเบียนและตรวจ
เพื่อนจะรำถวายประมาณทุ่มหนึ่งนะคะประมาณทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเริ่มมีการเคลื่อนขบวนนะคะขบวน
หรือแสดงผลเอทีเคเข้างานณบริเวณศาลาธรรม
เพื่อนเรียกว่าขบวนนะ ก็จะเริ่มมีการกะเกี่ยมและก็ซ้อมกันก่อนที่จะเดินนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ
ณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ ขบวนคบไฟ
แถวยาวดูค่ะ
เคลื่อนออกจากจุดพักรอโรงเรียนสุขานา
อีก ชุดหนึ่งก็อยู่ข้างหลังนู้นนะคะไกลๆนู้นค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ค่ะขบวนกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วนะคะทุกท่าน
เราก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะดูค่ะพี่ๆ
เตรียมพร้อมรับชมขบวนในปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
คนมาเยอะแต่ดูค่ะความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาด คนกินก็กินนะคะคนกินก็กินคนทำความสะอาดก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆเศษขยงขยะไม่ให้เหลือเลยนะคะเพราะว่าจุดนี้
นั่นหมายความว่า พิธีเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะ
นะคะ
ของท้าวสุรนารีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะได้เริ่มต้นขึ้นณเวลานี้แล้ว
จุดนี้เพิ่นจะปูพรมเนาะหลังจากเดินขบวนเสร็จเรียบร้อยทำ เรียบร้อยเพิ่นก็จะมีการแห่ขบวนนะคะซึ่งจะมีขบวนยาวมากเหมือนกันเนาะพี่ๆ
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะ
คุณย่าโมนั่นเองครับ
เราก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราเตรียมความพร้อมนะคะ
ขบวนของสุรนารีวิทยาถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ เริ่มต้นเลยครับสุรนารีวิทยาถ้าพร้อมแล้วตอนนี้เราให้สุรนารีวิทยานำขบวนที่หนึ่งเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเราจะมีการถ่ายทอดสดนะคะพิธีเปิดงานฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารีนะคะรับชมภาพพิธีเปิดรวมทั้งนะคะเรามาร่วมรำบวงสรวงถวายคุณย่าโมผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมาและสมาชิกของเคเบิลทีวีก็สามารถรับชมได้ผ่านสถานีโทรทัศน์ เค ซี ที วี ทีวีของคนโคราชนะคะ ก็จังหวัดนครราชสีมานำโดยท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะคะมีความประสงค์ให้ประชาชนชาวโคราชทุกหมู่บ้านทุกตำบลและทุกอำเภอสามารถร่วมรำบวงสรวงถวายคุณย่าโมไปพร้อมๆกันค่ะ
ที่มา เที่ยวงานฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีในปีนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีเปิดงานฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีอย่างเป็นทางการโดยขบวนวงดุริยางค์ของสุรนารีวิทยาครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะทางวงดุริยางค์ของเราจากโรงเรียนสุรนารีนะคะอีกประมาณสิบนาทีขบวนขบวนจะเริ่มเคลื่อนเข้ามาให้พวกเราได้รับชมและรวมไปถึงขบวนเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินและดินด่านเกวียนด้วยค่ะ
สิบขบวนเลยนะครับที่จะเคลื่อนให้ทุกท่านได้รับชมอย่างจุใจและก็เป็นความอลัง และขบวนของโคราชจีโอพาร์คนะครับ
รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ
คนมาชมก็สวยด้วยนะครับเพราะว่าคนที่แต่งตัวมาอย่างนี้เหมือนกับเป็นนางฟ้าที่มาอยู่บริเวณนี้เต็มไปหมดเลยนะครับทำให้เกิดภาพของความสบายตาสบายใจและก็ความสุขใจที่ตามมาที่เราทำหน้าที่ของหลานย่าโมโดยแท้จริงครับ
ใช่ ค่ะตอนนี้เรียนเชิญนะคะทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรับชมขบวนสักการะท่านท้าวสุรนารีพร้อมๆกันนะคะก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะอีกสักครู่ขบวนของเราก็จะเริ่มเคลื่อนมายังบริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์ค่ะพี่
ครับตอนนี้ท่านนายอำเภอแต่ละอำเภอก็ได้มานั่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับขบวนทุกขบวนแล้วนะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะครับได้มานั่งบริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีครับ
คิดว่าพร้อมแล้วค่ะพี่ได้ยินเสียงแล้ว
ใช่ครับ
เอาละค่ะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ตอนนี้นะคะมือกำลัง
มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ